สวัสดีค่ะ Butterfinez A S M R นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาประกาศเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับช่องของเรานะคะ ตอนนี้นะคะช่องของเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกหรือว่าปุ่มจอยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนหรือว่าอยากส่งค่าขนมค่าบัตเจ็ตในการซื้อพวก device ต่างๆมาอัปเกรดในช่องของเราก็สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะอธิบายก่อนว่าการสมัครสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับป้ายหลังชื่อนะคะ ซึ่งเป็นป้ายรูปผีเสื้อน่ารักมากๆนะคะ ผีเสื้อของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดหกเลเวลกันเลยนะคะ ซึ่งเลเวลแรกจะเป็นแบบนี้เราจะเรียงให้ตามเดือนเลยนะคะ เลเวล max ตอน ยี่สิบสี่ เดือน น้องก็จะแบบเป็นตัวสีแดงประมาณนี้เลยนะคะ นอกจากที่เพื่อนๆจะได้ป้ายหลังชื่อแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ยังจะได้อีโมจิที่เป็นอีโมจิน่ารักมากๆของช่องเราเหมือนกันนะคะ เป็นอีโมจิที่ทุกที่คิดว่าทุกคนน่าจะใช้กันค่ะ นอกจากอีโมจิแล้วนะคะ เราก็ยังมีวิดีโอ blooper หรือว่าเป็นวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำที่เราตัดไว้ แล้วก็จะเป็นวิดีโอที่ที่เราไม่เคยอัพอัพในช่องของเรามาก่อนนะคะ จะอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องที่เนยต้องการจะมาแจ้ง ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามดูคลิปมาตลอดนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องนี้ แต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่ดูวิดีโอเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย